สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการ POP ตะลอนทัวร์นะครับวันนี้เราเดินทางกันมาอยู่ที่ Cafe Marmot นะครับก็เป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่กันมาไม่นานนี่เองนะครับแต่บอกได้เลยว่าบรรยากาศของเขาก็ดูดีมีสไตล์เหมือนกันนะครับก็จะมีทั้งโซน outdoor กับโซน indoor นะฮะโดยเฉพาะโซน outdoor เนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้เซลฟี่ได้พอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศโซน indoor นะครับว่าเขาจะมีบรรยากาศแบบไหนแล้วก็มีเมนูอะไรให้เราเลือกสรรบ้างนะครับ แล้วครับแล้วก็พามาชมบรรยากาศด้านในของร้าน มามอสนะครับช่วงเช้าวันนี้ก็ กำลังเปิดร้านใหม่ๆนะครับแต่เราอ่ะมาเช้านะครับก็กลัวถ่ายทำไม่ได้อ่าก็ชมบรรยากาศด้านในนะครับเขาเป็น เขาก็จะเป็นลานโล่งกว้างนะครับแต่ว่าเขาก็ตัดกับกระจกข้างหน้านะครับแล้วก็ร้านเนี่ยก็จะเป็นสีขาว ออกเอ่อสี สีของไม้นะครับก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดูสว่างขึ้นนะครับแต่ ก็จะมีทั้ง เครื่องดื่มนะครับแล้วก็มีทั้งขนมเค้กแล้วก็มีอาหารด้วยนะครับก็ เดี๋ยวเราจะพามาดูโซนของ เมนูแต่ละเมนูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มุมนี้ก็จะเป็น ขนมเค้กนะครับอันนี้ก็จะเป็นครัวซองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ทางร้านมีไว้ให้นะครับก็เป็น signature ส่วนมากกาแฟก็จะเป็น signature ของอันนี้นะครับ Orange Tonic Espresso นะครับใครที่จะมาก็อยากจะสั่ง signature ของร้านก็เมนูนี้นะครับส่วนเมนูอื่นนะครับก็จะมีอาหารด้วยนะครับใครที่จะสั่งอาหารก็สามารถสั่งได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นโทนโซนของ ชงกาแฟนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสั่งกาแฟแล้วก็ ขนมเค้กกันไปชิมนะครับว่าจะมีรสชาติแบบไหนช่วงเช้านี่เรายัง ทางร้านยังจัดไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเรา จะมาถ่ายทำเพิ่มให้นะฮะ นะครับตอนนี้เราก็ได้ กาแฟนะครับที่เป็น signature ของร้านมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นขนมเค้กอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อะไรอ่ะยูโซดานะครับเอสเปรสโซ่อันนี้นะครับก็จะเป็น รูปร่างมันจะเหมือนเหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นโซดาอันนี้เป็น orange tonic เอสเปรสโซ่นะครับนี่ก็จะเป็นแบบ ส้มอยู่ข้างล่างนะครับข้างกลางนี่ก็จะเป็นก็เรียกว่า โทนิกนะครับน้ำโทนิกผสมกันอยู่นะครับก็เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับว่าจะมีรสชาติแบบไหนที่เป็น signature ของร้านนะครับเนี่ยเดิมนี่นะครับ นี่มอส คาเฟ่มอสมามอสนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาชิมแต่เดี๋ยวเราจะยังไม่ผสมนะเราจะชิมด้านบนกันก่อนนี่สไตล์เดิมเรา อืม อืม นะโอเค ข้างบนก็จะเป็นแบบ กาแฟนะครับก็นุ่มๆนิดนึงนะครับแล้วก็ เป็น น้ำโทนิก ที่ผสมเข้ามานะครับก็จะได้ครับแต่ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาผสม นี่ ผสมกันก่อนนะครับ ก็จะมี ก็จะมี ส้มอยู่ข้างบนด้วยนะฮะ อืม อืมมันก็เลยเข้ากันดีนะ เพราะน้ำส้มผสมกันไปแล้วได้ กลมกล่อมเลยทีเดียวนะครับก็ได้กลิ่นของส้มด้วยนะครับแล้วกาแฟด้วยนะครับเอาแค่ จะได้นะครับ รสชาติอร่อยนะครับก็หวานปกตินะครับอันนี้ไม่หวานมากหวานน้อยนะครับใครที่เป็นชอบหวานน้อยก็สั่งหวานน้อยอันนี้ก็หวานปกติว่าปานกลางนะครับเดี๋ยวเราจะ มาดูขนมนะครับอันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะครับทิมเบอร์รินนี่นะครับก็จะมี ส้มอยู่ด้านบนด้วยนะครับแล้วก็มี นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดู จะเป็น ราดอันนี้เขาเขาราดสตรอเบอรี่มาด้านบนนะฮะอันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่เหมือนกันนะสตรอเบอรี่นะครับ อุ้ยมันแข็งอ่ะ เออมันจะแข็งแข็งนิดนึง อืม เดี๋ยวนี้มันมันกรอบๆมันกรอบๆ เดี๋ยว แข็งนิดนึงนะครับ ไม่ไหวไป อันนี้เราทัก โอเคนี่นี่เราได้เราก็เอาสตรอเบอรี่มาหน่อยนึงนะครับ นี่ อ่านี่นะครับ อืมนี่ ก็จะเป็น แบบข้างในก็จะเป็น เอ่อกรอบๆก็จะกรอบๆหน่อยนึงเดี๋ยวเรามาชิม มันได้กลิ่นของสตรอเบอรี่อ่ะแล้วก็ กลิ่นของ แป้งที่มันกรอบๆนะครับอร่อยลงตัวดีเดียวหวานอร่อยนะครับ ใช้ได้ ก็ สำหรับวันนี้ครับก็ต้องลาไปก่อนกันไปก่อนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับว่ารายการหน้าเราจะไปกันที่ไหนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้เราได้ทำรายการกันต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณร้านกาแฟ Cafe Marmot กันด้วยนะครับที่เราได้มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะฮะ แล้วสำหรับใครที่อยากจะแวะเวียนมาที่ Cafe Marmot เนี่ยนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับร้านนี้เปิดแปดนาฬิกานะแล้วก็ปิด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็ติดตามเพจทางร้านกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดความหมายที่คุณจะมากันนั่นเองนะแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆจากแบรนด์ Theicongroup กันอีกเช่นเคยครับกับอยู่กับเราทุกรายการกันเลยทีเดียวนะครับแล้ว วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับก็นี่ครับใครที่มีปัญหาช่วงนี้นะครับขับถ่ายไม่สะดวกนะครับอึดอัดแน่นท้องนะครับกับรูมไฟเบอรี่ของเรานะครับช่วยทำให้ท่านขับถ่ายสะดวกและไม่ทำให้อึดอัดแน่นท้องนะครับแล้วก็ยังมีส่วนช่วยดูแลผิวพรรณของท่านอีกด้วยนะครับเพราะเรามีสารสกัดกันอยู่ถึงสามสิบหกชนิดอยู่ด้วยกันเลยนะครับก็นะก็สินค้าดีๆแบบนี้ก็รีบหาซื้อมาใช้กันด่วนๆนะครับหรือจะสมัครเป็น partner ของบริษัทเนี่ยก็สนใจติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางที่เราลงไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อืม